สวัสดีครับ พบกับผมมัสกิติเพียรจตุรัสในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน 4 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5同学们好，欢迎大家来跟张老师一起学中文。สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมาเรียนภาษาจีนกับจางเหล่าซือกันนะครับ今天我们要学的内容是句群。สำหรับเนื้อหาที่เราเรียนกันในวันนี้นะครับ ยังคงอยู่ที่เรื่องของจื้อฉุนหรือกลุ่มประโยค ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับจื้อฉุนหรือกลุ่มประโยคไปแล้ว วันนี้เราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ แบบฝึกหัดที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ เป็นการฝึกให้นักเรียนวิเคราะห์กลุ่มประโยค ให้นักเรียนดูกลุ่มประโยคต่อไปนี้ และตอบคำถามว่าเกิดขึ้นจากกี่ประโยคด้วยกัน และมีความสัมพันธ์แบบใด จัดเป็นกลุ่มประโยคประเภทใด ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันที่ประโยคแรกนะครับ他们的文化程度并不很高，发言也没有稿子，可是他们说的有思想，有感情，语言生动感人。กลุ่มประโยคนี้ประกอบขึ้นด้วยกี่ประโยคครับ ประกอบขึ้นด้วย 2 ประโยค มีความสัมพันธ์แบบใดครับ มีความสัมพันธ์แบบจวนเจ๋อกวนสิ จัดเป็นกลุ่มประโยคประเภทใดครับ จัดเป็นกลุ่มประโยคประเภทจวนเจ๋อจื้อฉุน เรามาดูกลุ่มประโยคที่2กันนะครับ站在他们前头领导他们呢，还是站在他们后头指手画脚的批评他们呢？还是站在他们对面反对他们呢？กลุ่มประโยคนี้ประกอบด้วยกี่ประโยคครับ ประกอบด้วย 3 ประโยค มีความสัมพันธ์แบบใดครับ มีความสัมพันธ์แบบส่วนเจ๋อกวนสิ จัดเป็นกลุ่มประโยคประเภทใดครับ จัดเป็นกลุ่มประโยคประเภทจวนเจ๋อจื้อฉุน เรามาดูกลุ่มประโยคสุดท้ายกันนะครับ无论正确也好，鲜明生动也好，就语言方面来讲，字眼总要用得恰如其分，这样表现的概念才会准确，也才能使人感到鲜明。กลุ่มประโยคนี้ประกอบด้วยกี่ประโยคครับ ประกอบด้วย 3 ประโยค มีความสัมพันธ์แบบใดครับ มีความสัมพันธ์แบบเถียวเจี้ยนกวนสิ จัดเป็นกลุ่มประโยคประเภทใดครับ จัดเป็นกลุ่มประโยคประเภทเถียวเจี้ยนจื้อฉุน เป็นยังไงกันบ้างครับ ทำกันได้หรือเปล่าเอ่ย และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาเกี่ยวกับจื้อฉินหรือกลุ่มประโยคในภาษาจีน หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างประโยคในภาษาจีนเพิ่มมากขึ้น และสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การสอบ และในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้จางเหล่าเชยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ